ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้กิจกรรมตั้งแต่ตอนเช้าก็มีหลายท่าน มาพูดจาอธิบายให้เห็นถึง วัตถุประสงค์ที่พี่น้องประชาชนใน คณะ สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยไปยื่นหนังสือ การยื่นหนังสือนั้นในทางการเมืองก็คือการแสดงเจตนารมณ์ แสดงเจตนารมณ์ของประชาชน ต่อองค์กรต่อกลุ่มการเมืองหรือต่อบุคคลที่มีตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งตั้งแต่พรรคประชาธิปัตย์ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ พรรคภูมิใจไทยและวันนี้ก็มาถึงท่านผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยตำแหน่ง ตามขั้นตอนตามกฎหมายนั้นก็สามารถจะลาออกได้ครับแล้วก็จะมีวุฒิสมาชิกคนใหม่ที่เป็นผู้บัญชาการทหารบก หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบันท่านเกษียณ ส่วน องค์กรต่างๆบุคคลทางการเมืองที่ประชาชนไป ยื่นหนังสือเพื่อให้แสดงความรับผิดชอบทางการเมืองนั้น จะปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของประชาชนหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนจะแสดงจิตสำนึก ว่า เห็นด้วยกับเจตนารมณ์ส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนที่ไปยื่นหนังสือ การแสดงจิตสำนึกตอบรับ พี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นอีกไม่นานครับ เพราะสถานการณ์การเมืองวันนี้ ผมกราบเรียนกับท่านทั้งหลายว่า มันมาถึงจุด ที่เริ่มต้นสู่การเปลี่ยนแปลง ในทางการเมืองนั้นวันนี้พลเอกประยุทธ์จบแล้วครับ แต่ผมจะขยายความจบชีวิตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบรับเห็นเป็นขั้นตอน เพราะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารและได้บริหารราชการแผ่นดินมานั้น สรุปก็คือความล้มเหลว ล้มเหลวทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมืองและสำคัญที่สุด ล้มเหลวเรื่องการดูแลรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชน จากภัยพิบัติการระบาดของไวรัสโควิด ท่านทั้งหลายครับ ตั้งแต่ที่ไวรัสโควิดระบาดปลายปี 2562 มาจนถึงปรากฏชัดว่าได้แพร่เข้ามาในประเทศไทยเดือนมกราคม 2563 และพลเอกประยุทธ์ก็ตัดสินใจประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน ในเดือนมีนาคม คือวันที่ 25 มีนาคม 2563 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป นี่คือภาระความรับผิดชอบทั้งหมด ตกอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา การใช้กฎหมายฉุกเฉินพรกฉุกเฉินก็ควบคุม ตามที่ท่านทั้งหลายได้เห็นแล้วครับ จนกระทั่ง เดือนเมษายน มีการติดต่อของบริษัทผลิตวัคซีนระดับโลกก็คือ ไฟเซอร์ไบโอเทค เขาได้ทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรงเพื่อที่จะนำเสนอ ขายวัคซีนไฟเซอร์ ไบโอเทคให้กับพลเอกประยุทธ์ แต่ท่านทั้งหลายทราบไหมครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยคิดว่าการดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยการรักษาพยาบาลนั้นคือแนวทางที่ถูกต้อง พลเอกประยุทธ์ใช้วิธีการในการปิดกั้น ไม่ให้เชื้อโรคไวรัสโควิดเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นการบริหารการป้องกันการระบาดที่ผิด เพราะเชื้อโรคไม่ใช่คน เชื้อโรคมาตามคนซึ่งไม่มีทางที่จะสกัดกั้นไวรัสโควิด ไม่ให้แพร่ระบาดเข้ามาในประเทศไทยได้การคิดว่าไวรัสโควิดเป็นเหมือนอดีราชศัตรูและใช้วิธีการเอาความมั่นคงมาปิดกั้นซีลประเทศไทยไม่ให้มีช่องโหว่ สุดท้ายก็รู้แล้วว่าเรื่องที่พลเอกประยุทธ์สบคทำนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และเป็นเรื่องที่มีปัญหาทำให้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเกิดขึ้นรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบที่สามท่านทั้งหลายครับการติดต่อขอขายวัคซีนของบริษัทผลิตวัคซีนระดับโลกนั้น มีมาถึงพลเอกประยุทธ์ หลายครั้งหลายหน แต่พลเอกประยุทธ์ และ คณะสบคไม่นำพาเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งปรากฏชัดเป็นข่าวในปลายเดือนพฤศจิกายน ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือนายอนุทินชาญวีรกูล ได้แถลงต่อสื่อมวลชนว่า จะพาตัวแทนของบริษัทไฟเซอร์เข้าพบกับนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะพูดคุยกันเรื่อง การจัดซื้อวัคซีนเพื่อมาฉีดให้กับคนไทย แต่แล้วหลังการพบ ของตัวแทนบริษัทไฟเซอร์กับนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีข้อตกลงการซื้อขาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ให้สัมภาษณ์ต่อว่า สาเหตุที่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อวัคซีนจากบริษัทไฟเซอร์ไบโอเทคก็เพราะว่า ประเทศไทย สามารถที่จะมีวัคซีนเพียงพอต่อประชาชนทุกคน จึงไม่จำเป็นจะต้องจัดซื้อวัคซีน อื่นเข้ามาเพิ่มเติม และความก็ปรากฏชัดเจนว่า ในวันที่ 27 พฤศจิกายน นายกรัฐมนตรีประยุทธ์ ได้มาแถลง บอกว่ามีความร่วมมือกันอย่างชัดเจน ระหว่าง กระทรวงสาธารณสุขบริษัทแอสตราเซเนกาและบริษัทรับจ้างผลิตวัคซีนในประเทศไทยสยามไบโอไซน์ ทำข้อตกลงกัน จัดซื้อวัคซีน 13 สำหรับประชากร 13 ล้านคน นั่นคือประมาณ 26 ล้านโดส และก็แถลงอย่างภาคภูมิใจครับว่านี่คือปริมาณวัคซีนที่เพียงพอ และ ประเทศไทย จะเป็น บริษัทประธานโทษจะเป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนให้กับ ชาวเอเชียทั้งทวีปและจะเอาวัคซีนไปช่วย ประเทศในอาเซียน นั่นแสดงให้เห็นว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นประเมินสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิดผิดพลาดมาโดยตลอด เพราะเป็นการประเมินสถานการณ์ที่ต่ำไป ผมพยายามไล่เลียงให้ท่านทั้งหลายที่ฟัง การปราศัยทางออนไลน์นี้ได้รู้ว่า สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำนั้น เป็นการไร้ความสามารถในการแก้ไขปัญหา จนกระทั่ง มีการออกมาโต้แย้งกันมากมายว่าการที่เราทุ่มเท ที่จะหาวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนเพียงยี่ห้อเดียวนั้น ไม่ใช่หลักประกัน ที่จะทำให้ประชาชนคนไทยนั้นได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง และเป็นเรื่องที่เสี่ยง ต่อการผิดพลาดหากเกิดวัคซีนไม่สามารถจะมาตามที่ตกลงไว้ได้ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอนุทินชาญวีรกูลก็มาย้ำอีกว่า มั่นใจว่าวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกานั้นสามารถจะมีเพียงพอต่อประชาชนทั้งประเทศ และก็ย้ำอีกว่าการ ที่เลือกวัคซีนของแอสตราเซเนกาเพียงบริษัทเดียวนั้นเหมือนการแทงม้าเต็ง ท่านทั้งหลายจำได้ไหมครับ คำนี้ประโยคนี้ออกจากปากของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พูดเมื่อไหร่ครับเมื่อกุมภาพันธ์วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ถอยหลังไปไม่กี่เดือน นั่นแสดงว่าสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์เชื่อและดำเนินนโยบายนั้นยังจมปักอยู่กับความคิดที่จะป้องกันไม่ให้ไวรัส แพร่เข้ามาในประเทศไทย ไม่ได้เน้นหนักในการรักษาฟื้นฟูหรือสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน จนกระทั่ง การระบาดจากทองหล่อ ในปลายเดือนมีนาคมและกระจายไปทั่วประเทศในช่วงเดือนเมษายน พลเอกประยุทธ์ และคณะสบคพร้อมทั้งกระทรวงสาธารณสุข จึงสำนึกจึงสำเนียกว่าสิ่งที่ตนเองทำมาทั้งหมดนั้น ผิดพลาด ผิดพลาดอย่างร้ายแรงเพราะประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษไม่ว่าจะเป็นที่นิวซีแลนด์ไม่ว่าจะเป็นที่อิสราเอลไม่ว่าที่เป็นสหรัฐอเมริกาล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จในการฟื้นชีวิตประชาชน ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศโดยการเดินหน้าไปตามนโยบาย คือการสร้างภูมิคุ้มกัน ไวรัสโควิดให้เกิดขึ้นกับประชาชนทั้งประเทศ จะต้องฉีดวัคซีนให้ได้มากกว่า 50 หรือ 60% ของประชากรในประเทศ จึงจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่พี่น้องประชาชนในประเทศนั้นๆได้ เมื่อคิดดังนี้พลเอกประยุทธ์ก็จึงตัดสินใจรวบอำนาจทั้งหมด กฎหมาย 31 ฉบับมาไว้ที่ตนเองอีกครั้งหนึ่งในต้นเดือนเมษายน หลังจากนั้นวันที่ 17 เมษายนพลเอกประยุทธ์จึงตั้งคณะกรรมการจัดหาวัคซีนทางเลือก ท่านทั้งหลายครับ พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินชาญวีรกูลนั้นเชื่อมาตลอดว่าการหาวัคซีนมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นต้องแทงม้าเต็ง และม้าเต็งตัวนั้นชื่อแอสตราเซเนกา นี่คือความผิดพลาดนี่คือความเชื่อของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินซึ่งทำให้คนในชาติต้องประสบกับภาวะวิกฤตในทุกวันนี้ ท่านทั้งหลายครับเมื่อตั้งคณะกรรมการ หาวัคซีนทางเลือกเสร็จแล้ว อนุทินในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการก็ไปเจรจากับบริษัทไฟเซอร์ในวันที่ 20 พอเจรจากันในวันที่ 20 ก็บอกว่า สามารถที่จะสั่งวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเทคเข้ามาได้ 15 ถึง 10 ล้านโดสและจะเข้ามาโดยเร็วที่สุดแต่พี่น้องประชาชนทั้งหลายครับ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์แถลง สิ่งที่นายอนุทินแถลงพลเอกประยุทธ์บอกติดต่อประธานาธิบดีปูติน จะเอาสปุกนิกเข้ามาอนุทินบอกจะเอาไฟเซอร์เข้ามาจะเอาโมเดอร์นาเข้ามาสุดท้ายจนถึงไม่กี่วัน ที่จะถึงวันที่มีการประกาศของราชวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ไม่มีครับ ไม่มีข้อกำหนดใดๆเลยไม่มีหลักประกันใดๆเลยว่าจะมีวัคซีนจากไฟเซอร์ จะมีวัคซีนจากสปุกนิก จะมีวัคซีนจากโมเดอร์นาเข้ามาในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เป็นเพียงลมปากของผู้รับผิดชอบ ท่านทั้งหลายครับนอกจากประชาชนไม่ทนแล้ว ประชาชนที่มีส่วนในการแก้ไขปัญหาก็ไม่ทนเหมือนกัน เขาทนไม่ได้ที่จะต้องรอให้พลเอกประยุทธ์ อนุทินซึ่งมีความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหานั้นมาแก้ปัญหาเรื่องวัคซีน และ เมื่อ มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อคืนนะครับประมาณ 3 ทุ่ม ก็เป็นที่ชัดเจนว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ สิ่งที่อนุทินชาญวีรกูลพูดมาทั้งหมด ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องหลอกลวงต้มตุ๋นพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น ต้มตุ๋นยังไงครับ คือการสร้างละครหลอกขึ้น การสร้างภาพในการเจรจาหลอกขึ้นเพื่อให้ประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์สามารถที่จะจัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้ การตั้งใจแถลงว่าจะฉีดให้ได้50 ล้านคนในดอนสิ้นปี 2564 นั้นก็เป็นเรื่องหลอกลวงเพราะไม่มีวัคซีน ท่านทั้งหลายครับจนกระทั่งความแตก เมื่อ วัคซีนของแอสตราเซเนกาล็อตแรก ไม่มาตามกำหนดนั่นแหละครับนี่คือฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ คนที่สามารถจะจัดการปัญหานี้ได้ ไม่ยอมที่จะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์กับอนุทินนำชาติไปสู่หายนะอีกแล้ว ถ้าเป็นในทางการเมืองท่านทั้งหลายครับ วันนี้อนุทินชาญวีรกูลประยุทธ์จันทร์โอชาหมดสภาพแล้ว หมดสภาพแล้วคือไม่สามารถที่จะจัดหาวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อแอสตราเซเนกาไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไฟเซอร์ไม่ว่าจะเป็นสปุกนิก มาตามที่ติดไว้แถลงไว้ให้ประชาชนคนไทยทั้งชาติได้ ทำไมครับเพราะ ความไร้ประสิทธิภาพ เพราะ ความไร้ความสามารถเพราะไม่มีภูมิปัญญา จึงสรุปได้สั้นๆว่า พลเอกประยุทธ์ มีอำนาจ แต่ไร้ความสามารถ มีอำนาจชนิดบ้าอำนาจแต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ที่ผมไล่เลียง ตั้งแต่ตอนเดือนเมษายน 2563 มาจนถึงวันนี้นี่ ได้พิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเห็นแล้วว่า พลเอกประยุทธ์ ไม่สามารถ ที่จะแก้ปัญหาการระบาดของไวรัสโควิดได้ ดังนั้นท่านทั้งหลายครับ หากปล่อยให้พลเอกประยุทธ์ ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไป คงหนีไม่พ้นหายนะ แล้วทำอย่างไรล่ะครับเราถึงจะหลุดพ้นหายนะครั้งนี้ได้ ผมกราบเรียนกับท่านเป็นประเด็นสุดท้ายเลยว่า สิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่ประชาชนมองเห็นวันนี้ชัดที่สุด ชัดมากนั่นคือ พลเอกประยุทธ์กำลังจะตกจากตำแหน่ง พลเอกประยุทธ์กำลังจะตกจากเก้าอี้ แต่เราไม่รู้แค่นั้นว่าจะตกลงท่าไหน จะถูกถีบลงจะถูกกระชากลงจะหัวขมำหรือจะก้าวลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเอง เชิญเลยครับท่านพลเอกประยุทธ์เชิญยุบสภาเลย ท่านอยากยุบสภาท่านยุบเลย ยุบสภาเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจใหม่ท่านทำเลยถ้าท่านมั่นใจแต่ผมเชื่อแน่ว่า สิ่งที่พี่น้องประชาชน จะมอบให้กับพลเอกประยุทธ์ และพรรคพลังประชารัฐ และพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ทั้งสามพรรคการเมืองนี้ มีส่วนสมคบคิดกันสร้างความหายนะให้กับประเทศชาติโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจและด้านสุขภาพดังนั้นขอท้าพลเอกประยุทธ์ อย่าขู่ ว่าจะยุบสภาหากพระราชกำหนดไม่ผ่าน ยุบเลยครับ ยุบณวันนี้แล้วท่านจะถูกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศสั่งสอนเราจะสั่งสอนท่านตามวิถีทางประชาธิปไตย เราจะสั่งสอนท่านให้รู้ว่าอำนาจของประชาชนนั้น โค่นเผด็จการได้ ปากกา ในการกาคะแนนในคูหามีอำนาจมากกว่าอาวุธปืนที่ท่านใช้ข่มขู่ข่มเหงประชาชนมาตลอดระยะเวลา7 ปียุบสภาเลยครับเราจะสั่งสอนเผด็จการด้วยกันวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ